วันนี้ที่อาคารปฏิบัติการหนึ่ง ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวง ชนกาธิเบศรดำริ ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานการประชุมมูลนิธิโครงการหลวง ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงซึ่งปีนี้มีเป้าหมายการดำเนินงานสนองพระบรมราโชบายสืบสานการสร้างประโยชน์ให้เกิดแก่ปวงชนชาวไทยอย่างต่อเนื่องตามภารกิจของหน่วยงาน และเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมูลนิธิโครงการหลวงและหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนร่วมกันดำเนินงานต่างๆ อาทิ สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง นำองค์ความรู้จากมูลนิธิโครงการหลวงมาดำเนินการวิจัย เพื่อต่อยอดสู่การพัฒนาอาชีพ พัฒนาชุมชน และสิ่งแวดล้อม สร้างประโยชน์ต่อชาวเขา ชาวเราและชาวโลก และศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูง จังหวัดเชียงใหม่ สนับสนุนการแปรรูปชาอัดสำ ชาพื้นถิ่นทางภาคเหนือให้เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพ ตลอดจนพัฒนาการผลิตสินค้าอัตลักษณ์พื้นถิ่น ด้วยการนำเส้นใยกัญชงมาทอเป็นลวดลายชนเผ่าม้งที่เป็นเอกลักษณ์